สวัสดีค่ะ พบกับช่อง เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆนะคะ บรรยากาศดีมาก วันนี้ไม่ได้มาเที่ยวนะคะว่าพี่ออพาพี่ออมมาเรียนนะคะ โอ้ดูบรรยากาศ ว่าจะพาไปดูค่ะว่าพี่ออมเขาทำอะไร เขาอ่านหนังสือหรือว่าเขาเล่นเกมนะคะ ออมสินทำอะไรจ๊ะ
อ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือไหนไม่เห็นเขี่ยจอไปเขี่ยจอมา นะลูก
ดูแนวข้อสอบอยู่
อ๋อดูแนวข้อสอบ อ่านหนังสือวิชาอะไรอยู่คะลูก
ชีวะค่ะ
วิชาชีวะ อ่านรู้เรื่องไหมลูกได้ยินแต่เสียงน้ำตก บรรยากาศได้ใช่ไหมคะ อืม บรรยากาศดีมาก จริงสวยมาก เย็นสบาย ไม่ว่าตรงนี้จะร้อนไม่ร้อนนะ ตรงนี้เย็นมากเลย เขามีความหวังค่ะ และมีความมุ่งหวัง ฟิสิกส์มต้น สมัยเราเรียนฟิสิกส์มปลายนะ อันนี้ฟิสิกส์มต้น โอ้ย แม่ลืมไปหมดแล้ว ส่งครูคืนหมดแล้ว <laughs> มีความตั้งใจมาก ช่วงนู้ช่วงนี้คลิปช่องนี้ก็จะเป็นแม่กับลูกนะคะ ช่วงนี้ แม่จะไปกับลูกนะคะ ส่วนเสี่ยตินนะคะ ก็จะ ทำรถเนาะทำรถขาย อืมบรรยากาศดูปลา กว้างมากค่ะ มีที่นั่งข้างนอก โซนข้างนอก เรานั่งโซนข้างใน ข้างในหนาวค่ะ ถึงขั้นห่มผ้าเลย ไปข้างในกันดีกว่า เย็นมาก เย็นเย็น ได้ห่มผ้าค่ะห่มผ้า ที่นี่ปตท.บุรีรัมย์นะคะทางไปอำเภอกระสัง ตรงแยกแสงรุ้งนะคะ โรงแรมแสงรุ้ง น้ำใสมาก พี่ออมอ่านหนังสือ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาชมบรรยากาศน้ำตก บ๊ายบายค่ะ